สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์พิเศษนะครับ ผมเนี่ยจะมาแกล้งน้องใน Bigo Live นะครับในแอป Bigo Live หลายๆคนก็รู้ว่าผมเนี่ยเป็นหัวหน้าสังกัดในแอป Bigo Live นะครับแอป Bigo Live คืออะไรแอป Bigo Live ก็คือว่าเป็นงาน VJ ออนไลน์นะครับก็คืองานไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยครับคนที่ชอบการ entertain พูดคุยเก่งๆก็สมัครกับผมได้นะครับอันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงวันนี้ผมจะมาแกล้งน้องตัวเองด้วยการที่ผมเนี่ย ไปสมัคร user เล็กที่น้องในสังกัดเนี่ยไม่เคยเห็นแน่นอนแล้วผมเนี่ยจะเติมเพชรนะครับ50 บาท แล้วก็เข้าไปในห้องน้องคนหนึ่งที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับไม่รู้ว่ามีใครบ้างเดี๋ยวจะไปแกล้งนะครับ จะให้น้องเนี่ยทายว่า ผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรโดยจะยกตัวอย่างมา2ตัวอย่างให้น้องเลือกถ้าน้องทายถูกนะครับผมก็จะให้เพชรเลยถ้าทายไม่ถูกเราก็จะข้ามไปข้อต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะสนุกจะฮาแค่ไหนนะ <laughs> ไปกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ทำการเติมเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับตามนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวผมจะไปแกล้งน้องคนหนึ่งเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีน้องนิดนะครับชื่อน้องนิดเนี่ยเขาไลฟ์อยู่ซึ่งเป็นน้องในสังกัดของผมเองนะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ติดตามใครเลย ผมจะหาน้องเขาเจอไหมเนี่ยผมต้องหา ID น้องเขาก่อนนะโอ้โหทุกคนน้องนิดลงไลฟ์แล้วครับโอ้โหเสียดายมากเลย เดี๋ยวผมต้องรอน้องคนต่อไปในสังกัดขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงเช้าเนี่ยน้องจะขึ้นกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับโอ้ อุตส่าห์จะไปแกล้งน้องนิดหน่อยเดี๋ยวต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เป็นน้องปุ๊กปุ๋ยแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้น้องปุ๊กปุ๋ยเขาไลฟ์อยู่ <laughs> เมื่อกี้เขาทักผมแล้วนะครับแต่ว่าผมอัดไม่ทัน คือผมเติม50 บาทแต่มันจะให้มา71เพชรนะครับ
สวัสดี user ที่เพิ่งเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ เดี๋ยวเราทักน้องไปก่อนนะฮะ
ชั้นว่างดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชั้นว่างทานข้าวหรือยังคะ
ทานละคร
ใกล้เที่ยงแล้ว
ับ
ทานข้าวเที่ยงหรือยัง สวัสดี user ค่ะ
อยู่ๆก็นึกขึ้นมาอยากแกล้งน้องก็แกล้งเลยนะฮะ
ชั้นว่างทานแล้วคะ คุณชั้นว่างชื่ออะไรเหรอคะ
ผม ชื่อเกมครับ ผมมี
ชื่อเกมอ๋อคุณเกมสวัสดีค่ะ
คำถามทายใจ
ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ
มาเล่ นกับ คุณ
สวัสดีคุณอิคึสวัสดีค่ะ
น้อง
ผมมีคำถามทายใจมาเล่นกับคุณ
น้องหลายคนอ่ะผมสอนให้แบบว่า ระวังจะโดนปั่นนะ
ได้ค่ะเล่นมาเลย
น้องเขายอมเล่นด้วยจัดไป
คุณก้องสวัสดีค่ะ เป็นคำถามทายใจเหรอคะ
ผมชอบ
เล่นยังไงอะ
ผมชอบกีฬาอะไรมากกว่ากัน หนึ่ง บาส สอง ฟุตบอล ผมถามว่าผมชอบกีฬาอะไรมากกว่ากันซึ่งผมชอบบาสเกตบอลนะฮะ
ชอบกีฬาอะไรมากกว่ากันระหว่างบาสกับฟุตบอล เก่ง ชอบอะไรมากกว่ากัน
น้องเขากำลังคิดอยู่ฮะ
ทายว่าชอบเล่นบาสมากกว่าถูกไหมคะ สวัสดีคุณเดินดิน
น้องเขาทายถูกนะครับน้องเขาทายถูกนะครับผมให้ไปเลย
ถิ่นแม่สวัสดีค่ะ บาสถูกไหมคะ
10อัน
ผิดเหรอ หรือถูก อุ้ย
ถ้า ถ้าผิดจะให้เหรอ
อุ้ยขอบคุณสำหรับไม้กระทาค่ะ แปลว่าทายถูกใช่ไหมคะ เย้ ขอบคุณนะคะ
ถ้าผิดจะให้เหรอ ข้อต่อมา ผมชอบสีอะไรที่สุด
ถ้าผิดจะให้เหรอเออเนาะน่าคิด
หนึ่ง
เออไม่น่าถามขอบคุณนะคะ
ดำ สอง แดง
ถามมาอีกได้นะคะ
ผมชอบสีแดงนะครับ
สวัสดีคุณวิลสันที่เพิ่งเข้ามาค่ะ
ผมชอบสีแดงชอบตั้งแต่สมัย
ผมชอบสีอะไรที่สุดหนึ่งดำสองแดง
เด็กๆเพราะว่าผมชอบกระบวนการ ห้าสีที่เป็นสีแดงเพราะสีแดงมันเป็นหัวหน้านะ
ถ้าชอบเล่นบาสใช่ไหม บาสถูกแล้ว คนเล่นบาสน่าจะชอบสีแดง
เก่งนะเนี่ย
ชอบสีแดงสีแดงถูกไหม
เก่งนะเนี่ย
ไม่ถูก สวัสดีคุณสายล่อฟ้านะคะสวัสดีคุณโซนี่สวัสดีค่ะ
เอาไปอีก10 อัน
โอ้สีแดงถูกเหรอโอ้
ใช้ได้ อืม
ทายเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณสำหรับไม้กระทาค่ะ
สนุกดีเหมือนกันนะ
ใช้ได้มีอีกไหมคะ
มีอีกไหม ยามว่างผมชอบทำอะไร น้องก็ไม่งงบ้างเหรอว่าอยู่ๆใครเนี่ยมาเล่นแล้วก็มาให้
ทายครับผมเข้าร่วมสวัสดีค่ะคุณทักทายครับผม
มาให้ มาให้ของขวัญเฉยเลยมาตอบมาถามคำถามอะไรไม่รู้นะ ปลูกผักกับอะไรดี
แปลว่าคุณเกมเรียนอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
อ่า ปลูกผัก <laughs> คนเกมก็มาปลูกผักกับอะไรดี กวาดบ้านนี่โอ้โหโคตรง่ายเลยนะเนี่ย เออเดี๋ยวเราจะ
คุณเครื่องหมายเข้าร่วมสวัสดีค่ะคุณมนคชเวศสวัสดีค่ะ
เปสัก อีกสักสองสามข้อแล้วกันนะฮะเพราะตอนนี้มีน้องขึ้นอยู่สองคนอีกคนนึงไม่ค่อยว่างเขาไลฟ์เก็บเวลาเฉย
ยามว่างผมชอบทำอะไรหนึ่งปลูกผัก กับกวาดบ้าน ชอบเล่นบาสชอบสีแดง
ๆวิเคราะห์ด้วยนะเนี่ย
เล่นบาสชอบสีแดงสวัสดี user ที่เพิ่งเข้ามา
ใครชอบกวาดบ้านบ้างวะ ใครชอบกวาดบ้านเม้นมาได้นะ
น่าจะชอบปลูกผักใช่ไหมคะ
อือหือ ได้ไปอีก10ครับอ่ะเดี๋ยวเอาอีกสักสองข้อนะ
ว้าวทายถูกอีกแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญ
เก่งมาก
ไหว
ข้อต่อไปอะไรดี
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ คุณเบลสวัสดีค่ะ คุณเกมเก่งมากค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมชอบไว้
ทายเก่งใช่ไหมล่ะเราทายเก่ง
ผม ยาว
เป็นคนเดาเก่ง
หรือผม สั้น จริงๆอะผมชอบผมสั้นนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปตัดแค่นั้นเอง
ผมชอบไว้ผมยาวหรือผมสั้น ผมยาวหรือผมสั้นเหรอ ผมยาว
คลิปมันตัดไปคือข้อเมื่อสักครู่เนี่ยน้องตอบว่าผมชอบผมไว้ผมยาวจริงๆแล้ว
คำถามสี่ข้อทายผิดข้อหนึ่ง
ผมไว้ผมสั้นผมก็เลยตอบว่า
ชอบไว้ผมสั้นชอบเล่นบาสชอบสีแดงชอบปลูกผัก
no ก็คือไม่ก็คือจะเราจะไม่ให้ไปข้อต่อไป
จำได้ คุณโซฮันเข้าร่วมสวัสดีค่ะ
ข้อต่อไป ช่วยคิดหน่อยครับข้อต่อไปอะไรดีอันนี้คิดสุดๆเลยนะ
ข้อต่อไป ให้หลายข้อจังเลยโอเค
ผมผิวเข้มหรือผิวขาวเออ
คุณเคเมนสวัสดีค่ะ วรวุฒิ
คำถามอะไรวะเนี่ย
แฟนปืนสวัสดีค่ะ ผมชอบผิวเข้มหรือผิวขาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมชอบผิวผมผิวเข้ม
ชอบผิวขาว ถูกไหม สวัสดีคุณมอร์นิ่งค่ะ
อ่านดีๆ
สวัสดี user ที่เพิ่งเข้ามานะคะ
อ่ะตัวผมเนี่ยผิวสีอะไรตัวผมเนี่ย ผิวเข้ม
ผมชอบผิวเข้มหรือผิวขาว
หรือ
ผมผิวเข้มหรือผิวอ๋ออ่าน
ผิวขาว
ทายว่าผิวเข้มเพราะว่าชอบปลูกผัก
อืมเข้าท่าแต่ผมเข้มมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ
ผิวเข้มผิวเข้ม ตัวผมเนี่ยผิวเข้มหรือผิวขาว ผิวเข้ม เพราะว่าชอบปลูกผัก
อ่ะเอาไป10อัน
คุณชายเพียวๆสวัสดีค่ะคุณอิสราสวัสดีค่ะ ถูกอีกแล้ว ถูกแล้วขอบคุณนะคะ
อ่ะข้อสุดท้าย
อุ้ยแถบของขวัญไม่ทันน่ะ
คุณ คุณคิดว่าผมรู้จักคุณหรือเปล่า
ข้อสุดท้ายโอเคค่ะ คุณบอสซาซาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเคแบงค์สวัสดีค่ะ
ผมถามข้อสุดท้ายว่าคุณคิดว่าคุณรู้จักผมหรือเปล่า รอดูนะฮะ
คุณคิดว่าผมรู้จักคุณหรือเปล่า ชื่อเกมเหรอคะ ไม่รู้จักเฮ้ยต้องรู้จักสิเพราะว่าคุยกันตอนนี้แล้ว รู้จักเพราะว่าคุยกันแล้ว
ชื่อย่อผม
คุณบีมมูฟี่สวัสดีค่ะ
ขึ้นต้น
สวัสดีคุณเด็กใหม่นะคะ
ด้วย บอหรือกอ
โอ้ชื่อไทย ลาลาลา
ถ้าเขาทายถูกนะผมให้เลย
มีเด็กใหม่ส่งหัวใจให้ขอบคุณนะคะ
ถ้าเขาทายถูกผมให้หมดเลยตอนนี้เราเหลืออยู
เด็กใหม่สวัสดีค่ะชื่อย่อผมขึ้นต้นด้วยบอหรือกอ
่ 31 เพชรเดี๋ยวผมให้หมดเลย
ต้องกอไก่เพราะว่าคุณว่างชื่อเกมใช่ไหม
ผิดอีกแล้ว
ถูกหรือเปล่า คุณเบียร์สวัสดีค่ะ
ผิดอีกแล้วอุตส่าห์จะให้หมดแล้วเนี่ย
เที่ยงแล้วทานข้าวกันหรือยังคะอุ๊บอใบไม้เหรอ
อ่ะ
ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้
เอาง่ายๆอยากให้น้องจริงๆอยากให้น้องโดยที่ไม่อยากเปิดเผยตัวเท่าไหร่แต่ก็อาจจะเซอร์ไพรส์สักหน่อย
ใคร รู้จักเราใช่ไหมชื่อบอใบไม้
เดี๋ยวค่อยเปิดเผย
สวัสดีคุณรู้จักหมาไหมสวัสดีค่ะ
ตอนจบ เอาเป็นว่า ผมสูงเท่าไหร่ ผมสูงเท่าไหร่ ผมสูงประมาณ170นะครับ แต่ผมถามไปว่า170หรือ180ข้อนี้ให้หมดเลย
ผมสูงเท่าไหร่170หรือ180คนงานก่อสร้างส่งหัวใจให้ขอบคุณนะคะพี่ตั้ม คุณเกมสูงเท่าไหร่170หรือ180เป็นนักบาส นักบาสก็ต้องสูง
เป็นนักบาสเตี้ยไม่ได้
โอ้มันเลือกยากจังเลย170กับ180
นักบาสไทยอ่ะมันไม่ต้องสูงก็ได้นะ
สวัสดีค่ะ ขอทายว่า170ค่ะ
โอเคเอาไปให้หมดเลย เอาไปเลย
ว้ายถูกอีกแล้ว
เรียบร้อย ทุกคนว่า
ขอบคุณนะคะ
เราควรจะเฉลยดีไหมครับ
ถ่ายทันแล้ว
เอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอไม่เฉลยก่อนละกัน เดี๋ยวจะให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ว่าผมจะเฉลยดีไหมหรือเก็บไว้
ขอบคุณนะคะ
อำคนอื่นต่อ
ขอบคุณนะคะพี่เกม
ถ้าเกิดว่า คอนเทนต์แบบนี้น่าสนใจก็เดี๋ยวผมจะอุ้ยน้องในสังผมมีเยอะแยะมากมายผมจะเอามานำเสนอทุกคนนะอาจจะมี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คอนเทนต์ผ่อนคลายอย่างนี้บ้างนะอาจจะไม่ใช่มีแค่ขายภาพอย่างเดียวนะ
อุ้ยมันกี่ข้อแล้วนะเกมให้ทายมา ชอบสีแดง
เผื่อชอบกันละกันนะครับ
สวัสดีคุณหนูหมูโดม
วันนี้ก็เดี๋ยวขอปิดก่อน